ชมกันนะคะ ระหว่างข้างทางก่อนค่ะ
Sont couverts d'une tunique. Tous les animaux de la
ตอนนี้เจอไปแล้ว1ไร่นะคะกำลัง จะเข้าสู่เขตของ ทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ ที่วาลังโซนะคะ ทางใต้ฝรั่งเศส กำลังออกดอกในช่วงนี้เลยนะคะมิถุนายน ประมาณกลางเดือนหรือประมาณปลายเดือนกรกฎาคมก็จะทำการตัดต้นลาเวนเดอร์นะคะ ตอนนี้กำลังเสาะหาทุ่งลาเวนเดอร์อยู่นะคะ มองไกลๆฝั่งนู้นเริ่มเห็นสีม่วงๆกันนะคะ เป็น เชอร์ลาม คำว่าฟาร์มไป ฝั่งนู้นนะคะ เริ่มมีทุ่งสีม่วงเลยนะคะ เดี๋ยวจะผ่านข้างทาง ก่อนที่จะถึงแอนจะลงไปถ่ายรูปนะคะ อาจจะตัดช่วงไลฟ์นะคะ ตอนนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเริ่มจอดรถมา เพื่อทำการถ่ายกับทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ เพื่อนๆเห็นฝั่งนู้นไหมคะ เราจะหามุมที่สวยที่สุด ในการถ่ายรูปนะคะ ทุ่งลาเวนเดอร์
Je connaissais.
เนี่ยทุ่งสีม่วงเริ่มมาแล้ว เราจะ ไปหาจุดสวยงามการถ่ายนะคะอ่ะสามีจอดรถแล้วนะคะ เดี๋ยวพอลงจากรถจะขอ ตัดภาพไปถ่าย ภาพ action กับ ครอบครัวนะคะตอนนี้ก็เลยพามาจอดทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ หาที่จอดรถ นั่นก็จะเป็น ที่ขายนะลาเวนเดอร์ พวกน้ำหอมฝั่งโน้นนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านขายน้ำหอม จะมาปึ๊บ เดี๋ยวจะลงรถก่อนนะคะ แล้วก็ สักพัก จะไปถ่ายรูป ก็จะตัดออกจากไลน์นะคะ Prends ou non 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 parce que n'est pas chaud คุณลูก อึ๊บถึงทุ่งลาเวนเดอร์แล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็จะมีคนตามมาถ่ายนี่นะคะ วันนี้แดดไม่ค่อยมีนะคะ วันนี้แดดไม่แรง อากาศค่อนข้างจะครึ้มเพราะฝนตก บางๆ ถึงทุ่งลาเวนเดอร์แล้ว จุดนี้มันมีหลายจุดนะคะ นั้นจะเป็นจุดขาย พวกน้ำหอม โอเค ฝั่งนู้นก็มี นะคะ เดี๋ยว พ้องหมวกค่ะ ไม่มีแดดก็ไม่ต้องพ้อง อึ๊บ ไม่ต้องเอากระเป๋าดีกว่า เตรียมกระเป๋าไว้เพียบอึ๊บ อุ้ยอ้าวติด โอเค โอ้ยติดอีก เดี๋ยวนะลูกแป๊บหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวพามาชมทุ่งก่อนแล้วเดี๋ยวจะขอ ออกไลฟ์ไปถ่าย รูปนะคะ อ่ะอะไรลูกเดี๋ยวเชออัมเพติพือแอนเชออะไรปัวของ อ่ะแดกก็ อ่ะพามาชมทุ่งก่อนนะอันนี้เป็นร้านขายน้ำหอมนะคะ เก้าอี้สีม่วงเลย แดดไม่มีนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็ ครึ้มๆนิดนึงนะคะ บังชื่อ อันนี้ทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ <laughs> ยาวไปถึงสุดโพ้นนู้นเลยนะคะโพ้นนู้นนะ ก็จะมีที่จุดถ่ายรูปนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายกัน เดี๋ยว แอนก็จะไปถ่ายรูปเหมือนกันเดี๋ยวจะไปวิ่งในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะเตรียมชุดมาวันนี้เรียบร้อยนะคะ <laughs> เตรียมไปวิ่งค่ะ วิ่งหา ดอกลาเวนเดอร์ ชุดนี้เพื่อนให้มานะชุดวันเกิดนะคะ ให้มาวันเกิดนะคะก็โอเคเดี๋ยวจะมาใส่ให้เพื่อน ให้เพื่อนเขาดูนะคะว่าชุดที่คุณซื้อมาให้ฉันวันเกิดฉันใส่แล้วนะ ไม่ใส่ไปทะเลใส่มาทุ่งลาเวนเดอร์เดี๋ยวจะไปวิ่งรอบทุ่งนะคะ มันก็จะยาวไปนู่นเลยนะคะทุ่งลาเวนเดอร์ เดี๋ยวพาไปชมน้ำหอมก่อนแล้วเดี๋ยวจะตัดออกจากไลฟ์นะคะ ทำอะไรลูก Bonjour <laughs> Bonjour อันนี้จะเป็น ช่อลาเวนเดอร์ที่เขาตัดแล้วนะคะเอาไปที่บ้านได้ก็ช่อละ4 ยูโรนะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็จะขายเพราะว่านี้เจ้าของไร่เขาก็จะขายเองนะคะเราไปตัดของเขาไม่ได้นะ อะไรลูกน้ำหอมหนูลองดูสิลูก นี่ก็จะเป็นพวกน้ำหอมที่คั้นมาจาก สกัดมาจากดอกลาเวนเดอร์นะคะ นี่ก็จะน้ำหอมน้ำหอมน้ำหอมราคาก็ 30 มิล 4.50 ยูโร 125 มิล 13.50 150 มิล 20.50 500 มิล 28.50 50 มิล ดูราคาเอาแล้วกัน <laughs> นะคะก็จะเป็น <laughs> อันนี้จะเป็นโรลออนนะคะใต้รักแร้ก็จะหอมมาก <laughs> 8 ยูโรค่ะ กางแขนให้สามีให้แฟนดมก็หอมค่ะเพราะเป็นลาเวนเดอร์
C'est bon? Ouais.
<laughs> อันนี้เป็นโรลออนนะคะ10 มิล 7 ยูโรราคาอ่านเองแล้วกันนะคะ เอาอะไรลูก
Ça, là, là-dedans, s'il te plaît.
ลูกชายอยากกินน้ำผึ้งนะคะไปขอ test มา ละ
Tu as dit merci?
Merci ยัง ลูก
Oui, il a dit merci.
ราคาของน้ำจะน้ำผึ้งได้ไงล่ะ
Ah, c'est bon, c'est ça.
คั้นมาจากมันเป็นก็เรียกว่าน้ำผึ้งน้ำเมี่ยนแต่ว่าสกัดมาแล้วทำเป็นลาเวนเดอร์ใช่ไหมใช่
Ouais,
ของ BO ราคาตามนี้นะคะ
c'est comestible et c'est bio. Donc vous êtes dans le
ราคา
bon endroit.
น้ำ ผึ้ง
Vous êtes au bon endroit, tout à fait.
เอาอะไรครับ อันนี้สา เสกกัว
Ouais, pour faire la glace à la lavande.
สาเสกกัว
Après, par contre, faut y aller avec parcimonie, hein. Faut essayer une fois.
ดมสิ
Avec deux gouttes, avec deux
Ouais, faire des tests, ouais.
กัว
gouttes, trois gouttes, essayer parce que
อะไรอ่ะ
on a l'impression que ça va pas suffire
ไม่รู้ อะไรนะ
et on en met trop.
Ouais.
อันนี้ ça c'est quoi?
Non, mais si c'est comestible.
Ça c'est quoi?
Non, ça c'est un baume.
Ça, c'est un baume à la lavande.
อ๋อ
C'est un baume pour la peau.
อ๋อ อ๋อโอเคทาแก้มทาอะไรทำหอม
Ah non, c'est Mac qui
ไม่ต้องไปอะไรคะเนี่ยพ่อใหญ่สีสวัสดีค่ะ
À mon avis, elle va revenir à Paris.
หนู <laughs> มาทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ
Elle va venir à
เพราะว่าวันนี้ สามีบอกว่าวันนี้อยากไปไหน <laughs> ตัดใจตอนเช้าเร็วมากเลยไปลาเวนเดอร์ ขอบคุณพ่อใหญ่ที่มาเที่ยวด้วยกันนะคะ หนูไลฟ์แป๊บหนึ่งก่อน แต่วันนี้มาจอดที่แรก ไม่รู้ที่อื่นมันมีสวยกว่านี้ไหม แต่ว่าจอดผ่านทางก็จอดเลยมันสวยอะค่ะ เดี๋ยวจะไปวิ่งรอบทุ่งนะคะ จะเก็บเป็นวิดีโอแล้วก็ภาพถ่ายลง Facebook
C'est tout ce que vous avez.
มาเที่ยวก่อนนะคะพ่อใหญ่ไงลูก
Comme ça? Dans ta main?
ครูเต้เมื่อยครับ มา มะ
Tu veux quelque chose ou pas?
หนงผัวมามองหนงผัว
Bah, de l'huile essentielle, non, je prendrai.
โอเคเสร็จปะกราฟ <laughs> อันนี้ก็จะเท่าไหร่ คะ
Non, non, mais je connais. Enfin, non.
ผ้าสวยงามค่ะเดี๋ยวดูชุดหนู สวยไหมคะ <laughs> อันนี้มากับทุ่งลาเวนเดอร์นะคะพ่อใหญ่ <laughs> เพื่อนให้มาใส่มาวันแรกเลย เดี๋ยวจะไปวิ่งรอบทุ่ง <laughs> ไปสิJe fais de le YouTube. Oui, <laughs> oui, je fais maintenant je live on YouTube. Oui. Après fini je cut <laughs> je coupe and prends le vidéo.
Est-ce que tu as un euro?
ฮะหัว
Un euro.
อันยูโรอะทองพ่อใหญ่สบายดีนะคะ เดี๋ยว อุ๊ยเหรียญ1 ยูโรอ่ะ 1 ยูโร โอเค <laughs> อันนี้
Merci beaucoup.
อ่ะมัวแต่คุย อันนี้จะเป็นไม่รู้ สวยค่ะพ่อ ลูกชายได้น้ำผึ้งนะคะ ของที่ลาเวนเดอร์ไปเขาอยากจะกินไอศครีมรสลาเวนเดอร์ก็บอกเดี๋ยวรอก่อนนะ เพราะว่ามันวิ่งไปได้หลายที่เลยนะคะ ทุ่งลาเวนเดอร์เนี่ย มันสุดลูกหูลูกตาไปนู่นเลยค่ะ ขอบคุณนะคะพ่อใหญ่ที่มาเยี่ยมชมเดี๋ยว <laughs> วันนี้อาจจะไม่สะดวกไปทัก วันนี้ขอล่อนมาเที่ยวก่อนแล้วเดี๋ยวว่างๆหนูแวะไปเที่ยวหาพ่อใหญ่นะ ขอบคุณมากๆเลย เป็น <laughs> เมนแรกเลยค่ะ <laughs> วันนี้ นี่ก็อันนี้ยังถือว่าไม่สุดๆนะคะ เพราะว่ายังไม่เขาเรียกว่าไงล่ะ บางพื้นที่มันจะเต็มนักท่องเที่ยวจะเยอะมาก อันนี้ถือว่าผ่านทางมาก็เลยจอดแวะก่อน มันจะมีที่สวยกว่านี้ แล้วก็พื้นที่การไล่มันจะยาวไป ปีที่แล้วเคยมีดอกทานตะวันด้วยนะคะ ดอกทานตะวันผสมกับดอกลาเวนเดอร์เป็นทุ่งแบบสวยงามเหลืองม่วงนะคะ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน วิ่งผ่านทางไปเมื่อไหร่ก็จอดแล้วกันนะคะ ตอนนี้ก็พามาที่แรกก่อนนะคะ ที่แรก สวยงามค่ะพ่อใหญ่อยู่ทางเหนือเนาะทางเหนือไม่มีมันมีทางใต้ อันนี้วาลังโซ่ค่ะ เออวาลังโซ่หนูก็มาของหนูทุกปี เมื่อวานหนูก็เพิ่งจะทำคลิปนะ น้ำตกถ่ายลาเวนเดอร์ที่บ้านที่ปลูกก็บอกว่าไม่มาหรอกปีนี้ ไม่ได้คิดจะมานะปีเนี้ย เผอิญว่าแฟนถามว่าวันนี้อยากจะไปเที่ยวไหน ก็เลยแบบเออว่ะ ถามใช่ปะ ขอทุ่งลาเวนเดอร์ โอเค ไปสิ โอเค ก็มาสิ <laughs>
Dreh dich nochmal so um.
นั่นเขาก็ถ่ายรูปนะคะอุ๊ยอย่าไปถ่ายหน้าเขา
Warte. Okay.
<laughs> เดี๋ยวจะไปวิ่งรอบทุ่งนะคะ วันนี้เตรียมชุดมาแล้วนะคะ เตรียมชุดมาวิ่งรอบทุ่ง <laughs> โอเค เดี๋ยวก็จะออกไลน์แล้วขอบคุณนะคะพ่อใหญ่ ตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย9 นาทีละ
Tu veux courir ou?
โอเค เดี๋ยวเชอเวอร์ici et tu peux conduire et peut-être tu peux voir มีหลายที่
Oui.
แต่ว่า
Dans le coffre.
แวะดูทุ่งนี้ก่อน เดี๋ยว un petit peu et je arrête et après je prends photo avec Anthony et toi prends le vidéo pour moi parce que je suis princesse
Attention aux abeilles, hein.
<laughs> ฟันบอกว่าอย่าไปดมมันเยอะผึ้งมันมีอยู่ เดี๋ยวคุณดมไอลาเวนเดอร์คุณจะได้ผึ้งต่อย <laughs> เพราะว่าผึ้งมันชอบลาเวนเดอร์ใช่ไหมคะพ่อใหญ่ เออ Tu acheté quoi de le miel
Du miel et, ouais, miel et l'huile essentielle pour faire de la glace.
อ๋อแฟนเขาซื้อน้ำผึ้ง น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งไปลูกชายชอบทานขนมปังกับน้ำผึ้งแล้วก็ส่วนผสมของลาเวนเดอร์จะไปผสมทำไอศครีมรสลาเวนเดอร์นะคะ นี่ค่ะ นี่ทุ่งแรกนะคะ เดี๋ยว ชมความสวยงามแค่นี้ไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวอันจะไปถ่ายเป็นคลิปวิดีโอ ไปตัดขอออกจากไลน์แล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปวิดีโออันจะวิ่งไปถ่ายทุ่งลาเวนเดอร์ เดี๋ยว <laughs> Une fois si tu prends le photo et je peux <laughs> Non, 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 tu prends comme ça, n'est pas avec.
Allez, tu me dis, ouais. Ah, c'est à la vidéo là? Oui, mais.
โอเคค่ะ อ่ะ <laughs> โอเคค่ะ ก่อนออกจากคลิปแล้วก็ต้องสวยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะคะ ขอบคุณพ่อใหญ่ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ค่ะวัวอาอีอะโอ้ฝรั่งสวัสดีครับ พูดสิครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
อ่า
À bientôt.
À bientôt, bisous.
โอ้ยเพิ่งจะเข้ามาใครคะ สวัสดีค่ะ พามาเยี่ยมชมทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวแอนกำลังจะ <laughs> ขอบคุณนะคะกำลังจะออกไลฟ์สดจะไปถ่าย วิดีโอวิ่งรอบทุ่งสักพักหนึ่งค่ะ แล้วก็ถ่ายภาพวิดีโอ ภาพนิ่งจะไปลง Facebook นะคะ วันนี้มาเที่ยวทุ่งลาเวนเดอร์ช่วงปลายเดือนมิถุนายน ช่วงนี้กำลังออกดีนะคะกำลังงาม แล้วก็ประมาณกรกฎาคม
Ben, elles font du miel, hein, elles font du bien. Et puis quand
En juillet
elles changent de plante,
ils coupent de les
oui, et voilà, oui,
lavender à peut-être à la fin
bientôt, oui, bientôt.
ประมาณกลางเดือนไปแล้วเขาจะตัดลาเวนเดอร์ไปทำน้ำหอมนะคะ ช่วงนี้ก็รีบมาก่อนนะคะ โอ เคค่ะแล้ว
Eh ben, elles prennent le pollen et elles le mettent sur une autre plante. Et du coup, ça fait comme ça pollinise,
<laughs> เดี๋ยว จะไป ทุ่งอื่นต่อเดี๋ยวอันจะไป ถ่าย
ça aide à créer d'autres plantes.
ภาพวิดีโอก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอออกคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ